สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่วชิรบารมีนะครับผมก็มีโอกาสมันจะถ่ายตุนไว้เลยนะครับวันนี้ผู้คนคึกคักครับแต่ตอนนี้ก็สายมากแล้วนะฮะ สายมากนะครับ ก็ โอ้โหนี่ฮะเจอ แผงที่ยังคงอยู่นะครับ ป่าครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่
สวัสดีครับ อ๋อไม่ถ่ายนะฮะไม่ถ่ายโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ อ๋อเจ้านี่เยอะโอ้อ๋อเจ้านี่เยอะนะฮะโอเคนะฮะเราไม่ถ่ายนะฮะนี่ครับ ขอดูพระสองพระได้ไหมพี่ไม่เห็นหน้าได้ไหม
ได้ได้
อ่านี่ฮะ โอ้นี่ฮะแต่พี่เขาเจ้านี่เยอะนะครับผม
เยอะอยู่
<laughs> นี่ฮะ
คนทวง
อ๋อกลัวคนทวงหนี้นะครับผมอืมนะฮะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ถึงที่เลย
<laughs> อ๋อมีลูกหนี้แถวนี้ใช่ไหมเจ้าหนี้แถวนี้ อ๋อนะฮะ ขอให้หมดหนี้ไวๆนะพี่นะ อ่านี่ครับผม <laughs> เอาสวัสดีครับผม โอ้โหเจอพี่เอ่อ ผมลืมชื่อพี่อีกละพี่อะไรนะ
พี่เพพี่เพพิษโลกว่างั้นละกันพี่เพพี่พลเนี่ย
โอ้วันนั้นไม่ใช่วันนั้นมันนั้นบอกพี่พล
พี่พลพี่พล
พลบึงกาอ่าพี่พลบึงกาวันนั้นถ่ายคลิปไปแล้วผลการตอบรับก็ดีนะมีคนโทรมาหาใช่ไหมพี่
โอ้เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
โอ้เยอะเลยนะครับผมสมเด็จตรงนี้ยังอยู่เนี่ยไม่มีคนมาฟิตเหรอพี่เนี่ย
ครับอันนี้ก็คล้องไว้แบบอืมเป็น
เนี่ย
เราคุ้มครองตัวเองได้อะเพราะมันจะ
เอออ๋อคุ้มครองได้เลยนะ อ่า
จะเก็บไว้นาน
ถ้าเขาไม่ให้สักองค์ละ สองแสนอะไรเงี้ยโดนไหมพี่
โดนเลยพี่
<laughs> โดนเลยนะฮะโดนเลยนะครับผมอ่า
<laughs> เออโดนนะแต่เพราะว่าตอนนี้ก็เศรษฐกิจแย่ๆแล้วก็
เศรษฐกิจแย่ๆนะ
ก็ยังขายอยู่พระ
อ่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย
นี่ของดีๆครับมาใหม่ๆได้ของใหม่ของเก่า
เนี่ย เนี่ย นะครับผม ก็หลากหลายนะฮะพระของพี่พลนะไปดูคลิปของพี่เขาได้นะครับผมรวมอยู่ในคลิปของพี่เอ่อ
เสือใหญ่เสือใหญ่
พี่เสือใหญ่อะนะครับผม เอฟ ซี ครับผมเนี่ย
ของ
เฮ้ยไอ้มีมีดนี่ผมถ่ายยังอะพี่
ยังยังยังจะได้มาใหม่อ่ะมีดมีดงา
โอ้ ดำงา
ดำงามีดหลวงพ่อเดิม
โอ้แพงไหมพี่พล
หลวงพ่อเดิม ก็เปิดไว้สี่พันเสียไว้สี่พัน
สี่พันนะฮะเอฟ ซี นะฮะ
นี่กระตุดหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
เนี่ย อ่านี่รู้สึกจะถ่ายไปแล้วนะพี่พล
อันนี้อันนี้ยังอยู่อันนี้
อ่ายังอยู่นะฮะ
หายไปสอง
ก็ใครที่ว่าโทรมาถามมาอะไรก็
อินโด อินโดนี่เป็นหลวงปู่ทวดแท้เลยครับนี่อาจารย์ทิม
อ๋อ นะ
อาจารย์ทิมตั้งนะสิ
อาจารย์พิมพ์
อาจารย์ทิมอาจารย์ทิมอาจารย์ทิม
หลวงพ่อพิมพ์เหรอ อ๋ออาจารย์ทิม
รุ่นอาจารย์ทิมอ่ะทิมทวดอ่ะทิม
อ๋อ อ๋ออ๋อผมไม่รู้เนี่ย
อันนี้เป็นอินโดครับอินโด
อ่า
แกะให้ดูได้เลยครับ
อ่ะ
ของ add ไลน์นี่โทรมาได้เลยครับนี่ตลอดเวลานี่เนื้อให้ดูแค่เนื้อ
อืม อ่านี่
ดูเนื้อนะ
โอ้เก่าบึกเลยนะฮะผมก็ไม่เป็นแล้วอินโดจีน
เก่าเนื้อ เนื้อเขียวมาก
ไม่เคยเอาไปขายให้ เอฟ ซี สักครั้งเลยอินโดจีนเพราะว่าผม ไม่เป็นจริงๆอ่ะ
ถ้าอยากให้ดูข้างหลังก็ดูแค่ชอบชอบอันนี้ก็เปิดไม่แรงนะพี่เปิดไม่แรง
เท่าไหร่เนี่ยเปิดเท่าไหร่พี่
เปิดไว้สามพันเอง
สามพันนะฮะ
ครับ
อ่า
เหลือสามพันเองเนื้อนี่ดึก
เรียกว่าเป็นราคาวัดใจกันนะฮะ
ครับวัดใจคือราคา
พอพี่พลก็เป็นไหมเป็นไหมไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นไม่เป็นเลยไม่เป็น
ดูไม่เป็นเลยนะฮะดูไม่เป็นเลยนะครับ
แต่คือซื้อมาขายไปซื้อของบ้านๆอ่ะนี่ของบ้านๆนี่
นะฮะ แล้วเขาต้องส่วนสักห้าร้อยโดนไหมนะพี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
<laughs> คุณโดน หยอกหยอกพี่
ราคา
หยอกหยอกนะ
อันนี้ของเก่าๆเนี่ยอันนี้เก่ามากอันนี้ได้มาจากสร้อยเขาเลย
อ่านี่นะ อ่านี่นี่
อันนี้สร้อยสร้อย
อืม
อันนี้เป็นไอ้เขาเรียกว่ายี่ห้ายี่เพิ่งได้มายี่ห้าศตวรรษ
อันนี้เพิ่งได้มาเหรอพี่พลเนี่ย โอ้นะ
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อหลังวัดสามเรือน
โอ
อันนี้จะเป็นพระพิโลกอยู่หลังคลองนี่เอง
้
ได้ของใหม่ๆผมก็มาเสริมใหม่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาเลยนะเดี๋ยวโทรมาหาพี่พลได้เลย
แต่โทรโทรด่วนๆนะครับบางทีผมไปแล้วบางทีเขาก็มาเอามาแล้วถ้า
อ่า ใช่ใช่ไม่เดี๋ยวคลิปเนี่ยคลิปเนี้ยอาจจะลงพรุ่งนี้เนี่ยพี่พลคือวันนี้ผมต้องให้คลิปคลิปอ่าพี่ขวัญกับคลิปน้องเบียร์ก่อน
ครับ ใช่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 
อ่านะฮะอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ
มีนี่นี่สองแผงนะนี่ของผมมีสอง
อันนี้ของของพี่อันนี้ของพี่นี่
ของผมของผมนี่เด็
นะฮะเนี่ยพระบูชายังอยู่
อันนี้หลักๆเลยนะนี่นี่หลักๆในเม็ดเม็ด
อ่า
หลวงปู่ศุกร์
อ่าเนี่ย
เม็ดแท้
เนี่ย
อันนี้คือ ของหลักๆนี่
เนี่ย
เหรียญผ้าอะไรมีทุกอย่าง
อืมนะฮะ
นี่เก่านี่ไข่ขึ้นเลยนี่ได้มาเมื่อวานนี่สององค์
โอ้นี่อะไรเนี่ยอะไรรุ่นไหนยังไงพี่
เนี่ยมันเป็นลีลาเนี่ยนี่ลีลานี่จะเป็นลีลาสุโขทัย
อืมนะฮะ
อันนี้ก็พระสุโขทัย
อันนี้ส่วนใหญ่ไปเอามาจากไหนอะพระของพี่พลเนี่ยฮะ
บ้านคนที่เขาเก็บเก็บคนแก่เก็บไว้เลย
อ๋อบ้านคนแก่เลยนะฮะ
เลยคนแก่เลยครับ
นี่เรื่องจริงเลยไม่ใช่นิทานนะ
เรื่องจริงๆก็ดูได้ดูได้เลยของเก่าของ
นะ นะเออเนี่ย
ของเก่าของตลาดของสนามนี่ผมไม่เอามา
ไม่เอาเลยนะต้องของในบ้านเท่านั้นนะ
ไม่เอาเลย ครับชาวบ้านหาได้
ถ้าเกิดเขาซื้อจากสนามไปวางในบ้านแล้วพี่ ฮะ
ผมเราก็ต้องดูว่ามันเก่าแค่ไหนใยแมงมุมเนี่ยอย่างไงแมงมุมอะไรเกาะอะไรที่เราต้องดูด้วยเรามันเป็นส่วนประกอบ
<laughs> เออ อืมเราต้องดูให้เก่าไว้ก่อนนะ
ส่วนส่วนประกอบว่าเก่า
อืมนะครับผม
ของเก่าทำใหม่นี่ของใหม่ทำเก่านี่มันก็ผิดคนละที่
นั่นไม่ได้นะพี่ไอ้อย่างเงี้ย
ไม่ได้
องค์เท่าไหร่อะพี่
อันนี้ผมเปิดไว้องค์ละพันเนี่ย
องค์ละหนึ่งพันบาทโอ้โหไม่แพงไม่แพง
ถูกๆเลยราคาโดนใจ
ไม่แพงเลยนะฮะ
โดนใจเพราะ
ไม่แพง
ผมบางทีผมเหมามาหลายองค์มารวมๆกันแล้วก็มา
อืมนะฮะ
เข้ามาเนี่ยชินราชนี่
วันนั้นถามเรื่องราวหลวงไอ้กับพี่พลแล้วบอกไม่เคยมีฟุกอะไรเลยในชีวิตนี้
ใช่
ซื้อมาขายไปตลอดเลยนี่
ซื้อมาซื้อมาขายไปไม่เคยเก็บ
พระบูชายังอยู่
ยังอยู่อันนี้
พระบูชาเนี่ยมีคนชอบเยอะนะพี่พี่พลอย่างเงี้ยเขาจะลดให้เขาได้เท่าไหร่นะพี่ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้จริงๆอ่ะ
ก็ เอานี่เน้นๆเลยนะผมเปิดไว้สามผมเปิดไว้สามพัน
เปิดไว้สามพันนะพี่
ผมเน้นๆเลยเอาพันเจ็ดแค่นั้นเลย
พันเจ็ดนะพระบูชา
ไอ้สองพันเจ็ดสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดโอ้โหนึกว่าพันเจ็ดตกใจเลยนะ
พูดผิดพูดผิดขอโทษขอโทษผิด
ตกใจเลยนะฮะ
แต่พันเจ็ดวันนี้
พันเจ็ดสองพันเจ็ดก็มีมีค่าส่งอีก
ค่าส่งค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่
ค่าส่งห้าสิบบาทอ๋อนะฮะ
ใช่
อ่ะอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
ของนี่กระตุกกลายเป็นกระตุกเก่าโบราณ
อ่ะ แล้วมีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กบ้างเนี่ยพี่พล
มีเฟซเลยไลน์ไลน์ได้เลย
อ่ะไลน์ไลน์ก็มีเฟซก็มี
เฟซไลน์เลยเฟซมี
อ่ะ
อันนี้ให้ดูกระตุก
อ่ะตะกรุดตะกรุดยังไม่ได้ส่องดีเลย
ของ เพราะว่ามันเก่าของของเขาเก็บไว้นานมากจนหลุดลุ่ยเลยเนี่ย
โอ้โห
ผมไม่รู้ที่นะเนี่ยผมไม่รู้ที่คือเก่าเก่าจนยุบไปได้ขาดหมดแล้ว
นะ โอ้โหเก่าจริงเลย เอฟซีครับ เนี่ย เปิดเท่าไหร่พี่เปิดเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เปิดไว้สามพัน
สามพันนะฮะ
สามพันสามพัน
เนี่ย
อันนี้คือแล้วเข้าๆเนี่ยเพราะว่าได้มาไปเหมามาคือก็ได้มาอยู่แล้วก็
ฮะ เหมามาได้เหมามาเท่าไหร่เหมามาเท่าไหร่อ่ะ
เหมามาสามพันสี่ห้าสามพันสี่สี่ร้อย
มีมีกี่องค์มีกี่องค์ มีกี่องค์อ่ะ
มีพระหลายองค์มันจะเป็นพระพวกดินพวกอะไรอย่างเงี้ยดินส่วนมากผมขายไปืหมดแล้วกระตุนนี่ผมขายแพงหน่อย
อ ม เรียกว่ากำไรไปแล้ว
อ่ากำไรไปแล้ว
นะ ตะกรุดนี้ขอฟรีได้ไหมเนี่ย
<laughs>
หยอก เอา เอฟ ซีสามพันนะฮะสามพันนะครับ
แต่ขอฟรีเลยอ่าสามพัน
เอฟ ซี ครับ
เช็คได้เลยเพราะว่ามันเก่าจริงๆนี่ของของบ้านๆนะ
อ่าเก่าจริงเก่าจริงนะฮะเก่า แท้เก่าจริงเลยนะฮะของสำหรับพี่พลบึงกาฬนะฮะ
ไม่ใช่
พี่พลเอาเบอร์โทรมาเลยพี่ชาย
เบอร์เบอร์เก่าก็มีนะศูนย์แปด
ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าเผื่อเขาดูเขาไม่ได้ดูคลิปหลัง
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองสามหก
สองสามหก
แปดสามแปดหนึ่ง
แปดสามแปดหนึ่ง
add ไลน์ได้เลย
add ไลน์ได้เลยนะเบอร์นี้นะขออีกครั้งพี่ขออีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดสามสองสามหก
ศูนย์ ศูนย์แปดสามสองสามหก
แปดสามแปดหนึ่ง
แปดสามแปดหนึ่งนะฮะพี่พลบึงกานะฮะอ่าโอเคขอบคุณครับพี่พล
โอเค ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สนใจเลยครับ
ก็ดูกันไปนะฮะ ตีนะฮะ ผมก็หา เครื่องถ่ายไปนะฮะ โอ้โหเจอแล้วนะฮะนี่นิยมภูดินดานนะผมอยากจะคุยกับเขา มานานมากนะฮะ เจ้าของตำนานนะฮะ องค์นั้นเนี่ยที่พิมพ์ที่ตาเขาไม่เชื่อเฮ้ยแต่วันนั้นนะ พี่เห็นนิยมอ่ะ ที่ว่าพี่เอาเรื่องของนิยมไปเล่าที่ว่านิยมให้พี่เอ่อเอาพิมพ์ขี้ตาเนี่ย ให้พี่หิ้วไปขาย
ครับผม
นะนิยมตั้ง รู้สึกจะตั้งมาสองหมื่นห้าให้พี่เอาไปแห่ขายกับเซียนน่ะ
ครับผม
แต่นิยมไม่รู้หรอกพี่ไปแห่ขายมั่งแต่ว่าพี่ได้เล่าไปแล้วในนั้นนะครับเนี่ยเขาไม่เชื่อกันเนี่ย เอฟ ซี ครับนี่คือ ตัวจริงนะเจ้าของพระองค์นั้นนะนิยมภูดินดาน และสรุปนิยมขายไป เท่าไหร่สี่แสน
ใช่ครับผม
สี่แสน
ใช่ครับ
องค์นั้นนะ
ใช่ครับ
เออ เนี่ยตัวจริงยืนยันเลยเขาอยากเห็นรูปกันมากเลยนิยมพอจะมีรูปไหม
มันมีรูปอยู่ครับ
อ่านี่นี่ เอฟ ซี นะครับ มาได้เลยนะครับผม เอฟ ซี ครับ
พระแท้ๆเลย
แท้ๆเลยแต่ว่า ไม่เซียนเขาก็ก็บอกว่าแท้หลายคนนะ เอฟ ซี อ่าน้องน้องน้องนี่องค์นี้ครับ เอฟ ซี ครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับ องค์นี้นะครับที่ผมแห่กับเซียนหกคนทั่วประเทศเลยเซียนเซียนสายตรงหลวงพ่อเงินน่ะ ใน เอฟ ซี ดูนะที่ว่าล่ำร้องอ่ะอยากจะดูหาว่าผมพูดโม้อะไรต่างๆเนี่ยนี่เรื่องจริงนะฮะ พระองค์นี้ยังอยู่กับเจ้าของเขาเลยยังอยู่ใช่ไหม โอ้โห
ใครสงสัยสมเด็จแท้ไม่แท้มหานิยมภูดินดานได้ครับ
แห่คือผมเนี่ยพี่ขวัญพระองค์เนี้ยผมแห่ผมเอาของน้องเนี่ยไปแห่กับเซียนแบบระดับแบบบิ๊กๆเลย
เออเออ
สายตรงพระเงินหกคนเขาก็ดูแท้หมดเลยนะแต่เขาบอกว่าอุ๊ยมัน
เออ เออ มัน
ผิดผิดพิมพ์นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้พี่
มันมีเอ๊ะมันมีเอ๊ะ
อ่าใช่คือแบบ เนี่ย เนี่ยพระอย่างเงี้ยแท้ดูง่าย ขอดูด้านหลังหน่อยน้องน้องนิยม เนี่ย
ด้านหลังแตกสวยครับ
โอ้โหเนี่ย เอฟ ซี ครับนี่อย่างเงี้ยจะไม่ให้ผม เนี่ย ตอนนั้นจริงๆแล้วนิยมก็ซื้อมามาแพงกว่า สองหมื่นห้าพัน
ใช่ครับผมซื้อมาสามหมื่นห้าครับ
แต่คือตอนนั้นคือแบบว่าหิวอะ
หิวอยากขายนะ
คือพี่ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือนิยมบอกพี่แสบเอาไปเลย สองหมื่นห้าพัน เอาไปหากินแล้ว ได้กำไรเท่าไหร่แบ่งกัน
ครับผม
เออได้กำไรเท่าไหร่แบ่งกันเนี่ยผมเชื่อว่านะอ่ะ เอฟ ซี ครับ พระแบบนี้นะฮะ พูดง่ายๆคือดวงอะนิยมเขาจะแบบ เขาจะได้เงินอะอ่ะพูดง่ายๆนะนิยมเขาจะได้เงินอะ เนี่ยสุดท้ายพระองค์นี้ต้องย้อนกลับมาหานิยมภูดินดาลนะฮะเพื่อที่ว่า ให้น้องเขาขายได้ราคาแบบท่วมๆเลยนะก็คือสี่แสนบาทเนี่ยนะดูครับ เอฟ ซี ครับดูนะดูนะนี่ นะครับ นี่นะฮะ เอฟ ซี ครับ เนี่ย เซียนสายตรงหลวงพ่อเงินหกคนนะฮะ อยากจะได้นะครับผมแต่ไม่สู้ราคาเพราะผมเอาไปเปิดสามล้านนะฮะนิยมเพิ่งรู้ความจริงนะอย่าเคืองพี่นะ
ครับผมไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร <laughs> ตอนนี้เจ้าของเขาเปิดอยู่ล้านห้าครับ
อ๋อเปิดของเปิดอยู่ล้านห้านะฮะโอ้โหนะ
ใช่ครับผม
เอฟ ซี ครับดูนะ
เนี่ยครับดูก้นครับ
เนี่ยครับผม คือพระเนี่ย แวบแรกเนี่ย ผมก็คือแท้ดูง่ายเลย นะฮะ ผม เฮ้ยนี่เจ้าของเขาเขาไม่ว่านะเรามาออกอากาศเงี้ยนะ
ไม่ว่าไม่ว่าครับผมไม่ว่าครับ
เห็นว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่เลย
ใช่ครับผม
อืมนะฮะ
ร้อยล้านครับ <laughs> ต้นธุรกิจร้อยล้าน
โอ้โหนะฮะ คือตอนนี้เปิดร้านห้า
ใช่ครับผม
อ่า
พร้อม
เนี่ยฮะ
พร้อมตลับทองหนึ่งใบครับ
พร้อมตลับทองด้วยอ่านะครับผมนี่นี่ฮะ เอฟ ซี เรื่องจริงเลยนะฮะ
ครับผม
จากพระ พี่เห็นนะก่อนที่ว่านิยมจะเอาพระพี่จำเหตุการณ์ได้เหมือนนิยมวิ่งรถไปบางมูลนาคใช่ปะ
ใช่ครับผม
ได้จากที่นั่นเลยใช่ไหม ได้จากไหนเอาเนี้ย
ได้ได้จากไอ้โพประทับช้างครับ
อ๋อโพประทับช้าง
ใช่ครับผม
โพประทับช้างอืม
พระองค์นี้ซื้อแบบราคาผ่อนมาเลยนะ
อ๋อไม่ได้ซื้อเงินสดด้วย
ซื้อ ซื้อผ่อนมาด้วยครับ
ผ่อน แต่สรุปก็คือต้นทุนที่สามหมื่นห้า
ใช่ครับผม
แล้วคือตอนนั้นเนี่ย แหมจะพูดยังไงดีมันการละลาบล้วงคือเอาไปแห่มาหลายที่หรือยัง
ก็คือลงขาย
กว่าจะลงเฟซอ่ะอ่ะ
ลงขายหน้าเฟซส่งงานประกวดก็ติดพระแท้เฉยๆครับ
อืม
ติดติดพระแท้เฉยๆครับแต่ไม่ได้ติดรางวัลนะ
โอ้
อ่า
นะฮะ
เซียนเซียนพิจิกการันการันตีว่าพระแท้ครับ
เออพระแท้ เออ แต่ทำไมเออทำไมอ่ะ
คือแบบมันมันอาจจะไม่ตรงแก๊ปที่เขาซื้อราคาแพงๆอะไรเงี้ยครับ
ไม่ เนี่ยอย่างที่บอกว่าพระอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
ความสันนิษฐานของพี่นะนิยม
ใช่ครับผม
คือเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่เป็นพระแท้แต่ไม่ได้เข้าอยู่ในสารระบบของสากลมาตรฐานสากลเขาอ่าเรียกว่าพิมพ์กีตาสามชายสี่ชายห้าชายอ่า
ใช่ครับ ครับผม
นี่อาจจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งก็ได้อันเนี้ย เราพูดกันนี่คือเป็นพิมพ์อะไรนะนิยม
เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่ครับ
ขี้ตาสามชายใหญ่นะฮะอ่านะฮะ โอ้โหสุดท้ายจบกันไปที่สี่แสนนิยมพอจะพูดเล่าพี่ฟังเลยไหมเปิด อ่าเจ้าของท่านเนี้ยเจ้าของใหม่ท่านเนี้ยไปเท่าไหร่เขาถึงโดนส่วนที่สี่
ครับผม ตอนนั้นเปิดแปดแสนครับ
เปิดแปดแสน
ต่อครึ่งหนึ่งนะครับ
เขาต่อครึ่งหนึ่งสี่แสนโอ้โหนะฮะโดนเลยไหมคำแรกนะ
ครับผม โดนครับตอนแรกก็ดึงก่อนนะดึงสักห้าแสนได้ไหมเฮียอะไรเงี้ย
โดนเลย เพราะเพราะขนาดสองหมื่นห้ายังเอาแล้วอะ
ครับผม
<laughs>
ดึงดึงห้าแสนได้ไหมเฮียอะไรเงี้ยเฮียบอกว่าอยากซื้อสี่แสนครับอะไรเงี้ย
เออ อืมนะฮะโอ้โหแล้วโอนไปหรือว่ายังไงหรือว่าเอาไปส่งให้ถึงที่เลย
โอนทันทีเลยครับ
โอนทันทีเลยนะฮะ
ครับผม
นี่ครับ เอฟ ซี นะฮะใครที่มาคอมเมนต์หาว่าผมโม้นะฮะผมก็บล็อกไปหลายคนแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เพราะมันเป็นเรื่องจริงนี่ฮะตัวจริง
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
ตัวจริงนิยมภูดินดานนะฮะเจ้าของนี่แล้วถ้าพี่จะเอาองค์เนี้ยขึ้นปก
ครับผม
YouTube เลยได้ไหมได้ไหมเนี่ย
อ๋อต้องนิดนึงครับสงวนลิขสิทธิ์นิดนึงครับเพราะว่า
เอาสงวนนี่ไม่แต่ว่าเอาไปดูในคลิปได้นะดูในคลิปได้อ่ะขอดูทีขอดูทีนะ
ได้ครับดูในคลิปได้ แต่ถ้าเป็นเป็นเอาไปออกปกมัน
นะไปขึ้นปกไม่ได้นะ
มันเป็น
อ่ะเดี๋ยวพี่จะเอานิยมขึ้นปกนะกันบอกว่าอ่ะเนี่ยเจ้าของตำนานเลยนะเจ้าของตำนานนะ
มันเป็น มันเป็นพระเขาไปแล้วครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ฮะแต่ว่าเอาเผยแพร่ได้นะเผยแพร่ได้นะนี่นี่
ได้ครับ
เอฟ ซี ครับเนี่ยฮะ
อ้วนครับอ้วนล่ำครับตรงนี้
เจ้าของเนี่ยตำนานเลยนะพระที่เคยผมเอาไปแหกกับเซียนหกคนนะเขาดูแท้หมดเลยนะฮะดูแท้หมดเลยนะครับ
แต่ไม่สู้ราคา
แต่ไม่สู้ราคาเพราะผมเปิดไปสามล้านนะ <laughs> เออนะฮะเนี่ยครับ เอฟ ซี ดูนะครับผมแท้ดูง่ายเลยนะฮะแท้ดูง่ายสบายตานะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่อืมนะยังไม่ถูกใจแบบเซียนใหญ่นะนี่นะฮะนี่ครับผมชอบมุมนี้มากเลยเนี่ย
เซียนใหญ่ชอบแต่ไม่ถูกใจราคาวันนี้
อ่านะฮะเพราะพี่เปิดไปสามแล้วพี่ขอโทษนิยมด้วยนะที่เราไม่โดนกันนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
เพราะตอนนี้นิยมก็สมหวังไปแล้วนะ
ครับผม
นี่นะฮะดูกันอีกทีหนึ่งนะ เอฟ ซี ครับนะ
ถ้ามีหลวงพ่อเงินสมเด็จส่งมาขายได้เลยนะ
อ่าส่งมาขายนิยมได้เลย
ได้ครับ
อ่านะครับผม
เดี๋ยวมีมีคนซื้ออยู่แล้วครับ
อ่านิยมนอกจากองค์นี้แล้วเนี่ยซื้อมาสามหมื่นห้าขายได้สี่แสนเนี่ย
ครับผม
องค์ถือว่าองค์ในตำนานในใจของนิยมเลยนิยมมีฟุกอย่างอื่นอีกไหมที่อยากจะเล่าให้พี่ฟัง
มี มีครับผมเมื่อเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้ว
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆนะพี่พอจะติดตามนิยมอยู่นะฮะใน
<laughs>
Facebook นะครับนิยมภูดินดานนิยมเป็นพระอะไร
พระสมเด็จ
พระสมเด็จ
บางขุนพรหมครับผม
บางขุนพรหม
ครับผม
ซื้อมาเท่าไหร่น้อง
ซื้อมาสองร้อยครับ
ซื้อมาสองร้อยซื้อมาสองร้อยนะครับผมซื้อจากที่ไหน
ใช่ครับผม หักครึ่งครับหักครึ่ง
หักครึ่งด้วย
ใช่ครับ
ซื้อมาจากที่ไหน
ซื้อมาจากเชียงใหม่ครับ
ซื้อมาจากเชียงใหม่สมเด็จบางขุนพรหมหักครึ่ง
พิมพ์ใหญ่
ซื้อมาจากเชียงใหม่อ่าสองร้อยหักครึ่งด้วย
ครับผม ครับผม
ได้มาสมบูรณ์ไหมคือคือหมายถึงว่าได้มาทั้งสองส่วนไหม
ใช่ครับมาครบองค์ครับแต่มันหัก
อ๋อแต่หักครึ่งเขาได้ซ่อมได้อะไรมาไหม
ครับผม ติดกาวธรรมดามาเฉยๆครับ
อ๋อนะโอ้โห
ซื้อแล้วขายเลยครับวันนั้น
ขายเลยขายไปเท่าไหร่นิยม
ล้านห้าครับผม
หนึ่งล้านห้าแสนบาทโอ้ช็อกช็อกซีนีมาครับ เอฟ ซี ครับถึงว่านะฮะช่วงหลังพี่จ่ออะไรนิยมไม่ยอมขายพี่เลย <laughs> โอ้โหนี่ฮะหนึ่งล้านห้าแสนบาทนิยมภูดินดาลนะฮะอย่างนี้ต้องปรบมือนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผมโอ้โหนะฮะ ชีวิตของนิยมเนี่ยพี่ติดตามตลอดเลยใน เฟซบุ๊กนะฮะ
ครับผม
ขึ้นขึ้นลงลงล้มลุกคลุกคลานนะฮะ
ล้มลุกคลุกคลานมาสิบห้าปีครับเนี่ย
เขาเรียกว่ารวยก็ไม่ทนจนก็ไม่นานนะฮะน้องผมนี่นี่นะมันซีกันไงถึงพูดได้นะฮะหยอกล้อเล่นกันนะครับผมโอ้โหนะฮะซื้อสองร้อยขายหนึ่งล้านห้าแสนบาท
<laughs> ครับผม ครับผม
ผ่านมาเมื่อไม่ไม่กี่
เมื่อเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วนี่เองนะฮะ
ครับผม
ไปได้ยังเขาเปิดยังไงเขาเปิดมาเท่าไหร่นิยม
เอ่อเขาเป็นพระกองครับผม
เป็นพระกองนะฮะ
เปิดราคาครับ
พระกองที่ไหนนี่ที่ตลาดไหนเนี่ยตลาดไหนเพื่อคนจะไป
พระกองเปิดราคา ที่ตลาดเอ่อเทพนิมิตรครับผม
ตลาดเทพนิมิตร
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่อ่าเผื่อ เอฟ ซี จะไปเสาะแสวงหาไปขุดทองกันตรงนั้นนะฮะเผื่อไปหาของฟุกของหลงกันนะฮะ เขาเปิดมาเท่าไหร่นะถึงต่อสองร้อย
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเราดูเนี่ยเว็บแรกเป็นยังไงนิยม
คือแบบ มันเป็น
แท้เลยไหมอ่ะ
มันมันแท้เลยครับแต่มันดูยากหน่อยเพราะว่าพระมันหักแล้วก็
อืม
มีพวกคราบคราบ คราบหิ้งครับเขาเรียกผิวหิ้งครับ
ผิวหิ้ง
ครับมันปกคลุมอยู่หมดเลยแล้วผมก็เอามาปัดปัดดูครับ
โอ้โหนะฮะ ซื้อวันนั้น
ขายเลยครับ
ขายวันนั้นเลยนะฮะโทรหา
ใช่ครับ
พี่ใหญ่เลย
ครับผม
นะฮะรู้เลยว่าขายใครแต่เราจะไม่พูดถึงนะฮะแต่เราจะไม่พูดถึงนะครับผม
ครับผม ครับผม
เปิดไปเท่าไหร่เขาถึงต่อที่ล้านห้า
เปิดไปสามล้านครับ
เปิดไปสามล้าน
ครับผม
เขาสวน
ตอนแรกส่วนหนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทไม่โดน
ยังไม่ขายครับ
นิยมอ้อนยังไงถึงได้ล้านห้า
เขาบอกว่าผม ขอเก็บก่อนครับ
อืม
ถ้าถ้าถ้าล้านหนึ่งยังไม่ขายครับขอเก็บก่อนแล้วก็
อืม
เขาบอกว่า ผมจะกลับเลยครับบอกเอาล้านห้าได้ไหมครับบอก
อืม อ่า
ก็คือจบที่ตรงนั้นเลยครับ
จบเลยล้านห้า
ครับผมซื้อเช้าขายบ่ายครับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดขนลุกว่ะนิยมขนลุกเลยนะฮะ
ครับพี่
นี่คือแพงที่สุดในชีวิตเลยไหมในชีวิตเนี่ยนิยม
ใช่ครับผม
ซื้อถูกขายทั่วที่สุดในชีวิตเลยนะฮะโอ้โห
ใช่ครับ
สุดๆนะฮะนิยมซื้อถูกขายท่วมไปแล้วนะฮะเคยแบบโดนพระเก๊อะไรแพงๆไหมนิยม
โดนครับผม
อ่ะเหลามาเลยน้อง เหลามาเลย
<laughs> สมเด็จเหมือนกันครับผม
สมเด็จเหมือนกัน
วัดเกตเทโยครับผม
โดนมาเท่าไหร่น้อง
สี่หมื่นครับ
โอ้โห หนักเหมือนกันว่ะ
คิดว่าแท้ครับวันนั้นครับ
โอ้คิดว่าแท้เลย
ซื้อซื้อตอนเช้าครับที่งานประกวด
โอ้ชามืดโดนกันทั้งนั้นแหละชามืดเลยนะ
ใช่ครับ งานประกวดที่ขอนแก่น
งานประกวดที่ขอนแก่นเขาเปิดมาเท่าไหร่น้อง
ครับผม เปิดมาแสนหนึ่งครับ
โอ้โหสวนสวนเท่าไหร่
สี่หมื่นครับ
โดนเลย
โดนเลยครับ
โอ้โหรู้สึกยังไงพอเขาสวนคำแรกโดนเลยรู้สึกไง
เออดีใจมากเลยครับ
ดีใจถ้าเป็นพี่นะใจตกตาตุ่มแล้วโดนแล้วกู
ดีใจมากครับโอนเงินจ่ายเลยครับ
<laughs> โอนเงินตอนนั้นเลยจ่ายตอนนั้นเลย
ตอนประมาณสักหกโมงเช้าครับงานประกวด
หกโมงเช้า
ครับผม
พอหลังจากนั้นเจ็ดโมงเช้ามาส่องอีกทีหนึ่ง
เอ่อดีใจครับดีใจอยู่
<laughs> ก็ยังดีใจอยู่
ยังดีใจอยู่กลับไปที่โรงแรมครับ
อืม อ่า
เรามาถ่ายรูปส่งให้สายวัดเกตเทโยดูครับ
อ่ะ อ๋อ
คือเขาบอกว่าเป็นเป็นพระเก๊มานานแล้วครับ
โอ้โหเก๊เก่า
ครับผมเก๊เก่าครับ
อะไรจะเก๊เก่าขนาดนั้นถึงขนาดว่าตบตานิยมภูดินดานได้นะ
ประสบ ประสบการณ์ครับประสบการณ์ครับซื้อตอนเช้าต้องระวังครับ
โอ้โหนะฮะ
สลัวสลัวครับเราต้องระวัง
โอ้โหนะฮะถ้าเป็นพี่แล้วพี่ตกใจตั้งแต่โดนสวนสี่หมื่นแล้วโดนแล้วเนี่ย
ครับผม
โดนง่ายจัด
ครับผม
<laughs> แล้วมีอะไรที่ตกควายอย่างเล่าพี่ฟังมั่งแบบหลุดหลุดตกควายเอาช็อตเดียวพอที่จำได้เลยนิยม
เอ่อ ตกควายใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ตกควายก็เป็นจะจะอยู่ที่สมเด็จอยู่ครับ
สมเด็จอ่า
แต่เป็นสมเด็จวัดระฆังครับ
ครับผมซื้อมาเท่าไหร่น้อง
ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาน่าจะพันสองครับผม
ซื้อมาพันสอง
ใช่ครับ
ขายเท่าไหร่
ขายไปพันห้าครับ
โอ้
พวกเอาไปขายสามล้านครับผม
โห โอ้โห
เซียนใหญ่เอาไปขายสามล้านครับ
สนุกมากวันนี้เจอนิยมนะเจอน้องผมในคุยกันแบบ
สนุกครับ นานแล้วพี่แสบขอนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้คุยกัน
โอ้นานแล้วนานแล้วนะฮะคือผมเนี่ยขอนิยมนานแล้วแต่นิยมแบบ ผมรู้เลยว่าอารมณ์นิยมตอนนั้นน่ะ คือยังไม่ได้ happy เหมือนตอนนี้นะฮะชีวิตกำลังมรสุมชีวิตอะนะฮะแต่พอหลังจากเนี้ยเพิ่งผ่านมาเลยการเดือนเนี่ยซื้อสองร้อยขายล้านห้ามันทำให้นิยมเนี่ยมีความกระชุ่มกระชวยนะฮะอยากที่จะเขาเรียกว่าเผยแพร่ประสบการณ์ตัวเองนะฮะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม มันเป็น
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะสามารถเกิดได้กับ
เซียนพระทุกคนครับ
ทุกคนเลยนะครับทุกคนสามารถเกิดได้นะเรียกว่ามีทุกวันนี้
ใช่ครับ ต้องมีความอดทนครับ
อืมนะ
ต้องมีความอดทน มีความขยันในตัวครับ
โอ้โหล่าสุดเห็นพาพงพาแฟนไปเที่ยวทะลงทะเลไปพักผ่อนนะฮะ
ใช่ครับไปพักผ่อนครับพี่ ครับผม
โอ้หลังจากนั้นก็ยังมีฟุกอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ครับผมมีอยู่เลยครับ
ครับผม ใครที่อยากจะติดตามนิยมภูดินดานนะฮะอ่าหรือ
เฟซบุ๊กเลยครับผม
นิยมนครสวรรค์อ่ะเปิดหน้าเฟซที่โทรศัพท์มาเลยน้องรัก
เฟซบุ๊กเลยครับผม
อ่าเปิดมาเลย เออนี่
มีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะครับ
อ่าหลักร้อยยันหลักล้านนะอ่าเฟซบุ๊กมาเลยเฟซบุ๊กมาเลยนี่นะ
ครับ
นี่ฮะนิยมภูดินดานนิยมนครสวรรค์นี่ฮะเจ้าของตำนานหลายๆเรื่องนะซื้อสองร้อยขายล้านห้านะซื้อพันสองขายพันห้าเขาไปขายสามล้านนะฮะ
ครับผม ครับผม
และเจ้าของตำนานเจ้าขององค์พระในตำนานที่ผมเอาไปแห่เซียนใหญ่สายมงคลหกคนนะฮะ
ครับผม
ไปดูเรื่องราวเรื่องนั้นได้เนี่ย
น่าจะประมาณสักห้าปีได้แล้วครับพระองค์นั้น
อืมนะฮะ
สี่ห้าปีแล้ว
เฮ้ยห้าปีเลยเหรอองค์องค์นั้นน่ะ
ก็
ได้ไหม
จะห้าจะห้าปีแล้วลูกสาวเกิดแล้วครับ
ประมาณนั้น เหรอ
ใช่พี่
แล้วเอานั้นนะโอ้โหทำไมพี่เหมือนแล้วอารมณ์เหมือน
เหมือนเมื่อวานใช่ครับพี่
มันเพิ่งผ่านมาเมื่อวานเอง เหตุการณ์นั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังตาตึงอยู่ในหัวใจนะ
แล้วยิ่งกว่านั้นครับ
อืม เออ
ได้ได้พระองค์นั้นขายให้เฮียไปสี่แสน
อ่า
แล้วผมก็ไปซื้อ ซื้อพระอีกองค์หนึ่งที่ชัยนาทเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเหมือนครับ
อ่า ครับผม
ซื้อมาพันห้าครับผม
พันห้าขายไปเท่าไหร่
แสนสองครับผม
แสนสองนี้นะฮะ
ขายให้เฮียไปครับ
โอ้โหเรียกว่าท่วมนะ
ครับผม
ท่วมแล้วท่วมอีกนะฮะโอ้โห
ครับ
สุดยอดจริงวันนี้ได้ความสนุกสนานความมันความอะไรหลายๆอย่างครับ
ครับผม
เอฟซีครับขอบพระคุณนะฮะนิยมภูดินดานนะฮะน้องขอเบอร์เบอร์ครับผม
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ศูนย์เก้าหนึ่งครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดเก้าแปดครับผม
แปดเก้าแปด
เจ็ดเก้าเก้าสองครับ
เจ็ดเก้าเก้าสองเบอร์นี้
ครับผม
add ไลน์ด้วยใช่ไหมนิยม
add ไลน์ไม่ได้ครับผมจะเป็น
อ๋อ
private ครับผม
อ๋อ add ไลน์ต้องต้องใช้
ต้องโทรมาก่อนครับแล้วให้ให้เพื่อน add
อ๋อโทรมาก่อน
ครับผมให้ให้เพื่อน add
อ่ะงั้นทวนเบอร์โทรที
ครับศูนย์เก้าหนึ่งครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดเก้าแปดครับ
แปดเก้าแปด
เจ็ดเก้าเก้าสองครับ
เจ็ดเก้าเก้าสองนิยมภูดินดานวันนี้ตั๋วเซียน
ครับผม
Channel โดยผมแสบจิตขอบคุณนิยมมากครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้โหนะฮะสุดยอดฮะสนุกมันฮานะครับผมนะฮะหลายรสชาตินะครับ เอฟ ซี ครับ